Business Concept ของธุรกิจ ร้านชาบ้านเอง เป็นร้านชานมไข่มุกที่มีทั้งชาและกาแฟ ราคาเริ่มต้นแก้วละ 19 บาทค่ะ กลุ่มลูกค้าของเรานะคะจะอยู่ที่อายุประมาณ 14-40 ปี และในทุกๆเทศกาลต่างๆนะคะ ทางร้านจะมีการคิดค้นเมนูใหม่ๆ และมีการจัดตกแต่งร้านเพื่อให้เข้ากับเทศกาล และมีการเตรียมวัตถุดิบให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า
2. ลักษณะสินค้าและบริการ เมนูชาได้แก่ ชาไทย ชาเขียว เมนูกาแฟได้แก่ อเมริกาโน่ เอสเปรสโซ่ ลาเต้ เมนูซิกเนเจอร์ ชาผลไม้ในแก้วดินเผา และบริการ มีบริการถ่ายรูปฟรี มีบริการเดลิเวอรี่ และมีพื้นที่นั่งดื่มชาและกาแฟภายในร้านค่ะ
3. กำหนดมาตรฐานธุรกิจ 3.1 ด้านการบริหารหลังร้าน 1. ตรวจสอบและควบคุมการปฏิบัติหน้าที่ 2. ตรวจสอบเรื่องระบบการสั่งสินค้าเข้าร้าน 3. มีสรุปรายงานผลที่ต้องการในแต่ละวันอย่างชัดเจน เช่น ยอดขาย 3.2 ด้านการบริการหน้าร้าน 1. การกล่าวทักทายลูกค้า 2. แนะนำโปรโมชั่น 3. การรับออเดอร์ 4. การส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้า 5. สร้างความประทับใจในครั้งต่อไปที่มาใช้บริการค่ะ 4. เครื่องหมายการค้า โลโก้ของทางร้านเรามีพื้นหลังเป็นสีชมพูนะคะ ซึ่งสื่อถึงความหวานของชานมไข่มุกของร้านเรานั่นเองค่ะ ทางร้านเรานะคะไม่ได้มีแค่เมนูชานะคะ ยังมีเมนูกาแฟสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟอีกด้วยค่ะ แล้วก็จะมีตัวอักษรที่เขียนว่าชาบ้านเองค่ะ มาจากภาษาโคราชค่ะ ก็คือชาบ้านเรานั่นเองค่ะ ทางโลโก้นะคะ ยังมีเบอร์ให้ติดต่อสั่งสินค้าไว้ล่วงหน้า แล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยค่ะ
การกำหนดการลงทุนและรูปแบบธุรกิจ กำหนดให้ค่าตกแต่งร้านอยู่ที่ 10,000 ถึง 15,000 บาท ค่าอุปกรณ์ 20,000 บาท ค่าวัตถุดิบ 10,000 บาทในเดือนแรก ค่าเช่าที่และค่าใช้อื่นๆ อีก 10,000 บาท รวมแล้วงบประมาณในการลงทุนจะอยู่ที่ 70,000 บาท รูปแบบธุรกิจเรามีให้เลือก 3 รูปแบบ ได้แก่ ไซส์ S 35,000 บาท ไซส์ M 65,000 บาท และไซส์ L 150,000 บาท ในแต่ละรูปแบบเรามีอุปกรณ์และก็วัตถุดิบให้ฟรีในครั้งแรกที่เปิดแฟรนไชส์ เก็บค่า royalty ฟรี 1-2% เท่านั้น รูปแบบ S จะเป็นในลักษณะของเคาน์เตอร์ขนาด 110 คูณ 60 เซน รูปแบบ M จะเป็นในลักษณะของชุดซุ้ม ขนาด 200 คูณ 150 เซน พร้อมเก้าอี้ รูปแบบ L จะเป็นในลักษณะของชุดซุ้ม ขนาด 400 คูณ 250 เซน พร้อมเก้าอี้แล้วก็เคาน์เตอร์บาร์ค่ะ
กำหนดคุณสมบัติผู้ร่วมลงทุนดังนี้ มีอายุระหว่าง 23-55 ปี รู้จักแสดงความคิดเห็นเพื่อพัฒนาธุรกิจ มีความมั่นใจในตัวเอง และมีความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องธุรกิจแฟรนไชส์ มีประสบการณ์การทำงานและรู้หลักการจัดการ มีบัญชีสเตทเมนต์ทางการเงิน สำหรับผู้สนใจร่วมลงทุนสามารถกรอกลิงก์สมัครได้ที่ Facebook Fanpage ชาบ้านเอง
กลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ 1 ค่ะ ผลิตภัณฑ์ เราจะใช้ใบชาในประเทศไทยนะคะ เพราะว่ามีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ไม่แพ้ใบชาต่างประเทศค่ะ และยังเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจให้กับคนในประเทศนะคะ ชาบ้านเองของเรานะคะ จะไม่ใส่วัตถุกันเสียค่ะ สารกันรา แพคเกจจิ้งนะคะ จะหนาแน่นไม่หกง่ายค่ะ 2 นะคะ ช่องทางการจัดจำหน่าย มีทั้งแบบหน้าร้านแล้วก็แบบ Delivery ค่ะ เพื่อเพิ่มช่องทางการซื้อให้กับลูกค้าค่ะ 3 ค่ะ ราคา ราคานะคะ เราจะตั้งราคาไม่แพงค่ะ เป็นราคาที่นักเรียนและนักศึกษานะคะ สามารถซื้อได้บ่อยค่ะ 4 ค่ะ โปรโมชั่น ทางร้านนะคะ จะมีการจัดโปรโมชั่นลดวันเกิด 20% ค่ะ และยังมีการจัดกิจกรรมลุ้นรับส่วนลดต่างๆ ทุกๆ เทศกาลค่ะ โดยรูปแบบของกิจกรรมและการตกแต่งร้านนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามเทศกาลค่ะ
Franchise Process กำหนดกระบวนการในการรับสมัครผู้ร่วมลงทุนมีดังนี้ 1. กรอกแบบฟอร์มการสมัครได้ที่หน้า Facebook Fanpage ชาบ้านเอง 2. ทางบริษัทจะพิจารณาตามคุณสมบัติที่เหมาะสม 3. ทางบริษัทจะเรียกเข้าสัมภาษณ์และแจ้งผลภายใน 3 วัน 4. ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกให้ส่ง location ทำเลของทางร้านให้กับทางบริษัทเพื่อพิจารณาทำเลในการลงทุน ทางบริษัทจะนัดหมายเพื่อแจ้งรายละเอียดของแฟรนไชส์ 5. เริ่มเปิดสาขาได้ตามวันที่กำหนด
9. Franchise Package สิ่งที่แฟรนไชส์ซีจะได้รับหลังจากการร่วมลงทุน 1. ที่ปรึกษาทางการด้านตลาดและการเงิน 2. คอร์สอบรมและคู่มือการปฏิบัติงาน 3. ระบบเทคโนโลยี 4. แผนธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ 5. การจัดหาสถานที่และทำเลที่ตั้ง 6. มีฐานลูกค้าที่ชัดเจน
โอ๊ย ประเทศนี้ทำไมอากาศมันร้อนขนาดนี้เนี่ย <laughs> โอ๊ย รู้สึกกระหายน้ำมาก เอ๊ะ นั่นตลาดนี่ มีร้านน้ำสักร้านไหมนะ คอแห้งไม่ไหวแล้ว เอ๊ะ ใช่สิ นึกออกแล้ว ท้ายตลาดมีร้านชานมชื่อดังนี่ นี่ไงล่ะ มาถึงแล้ว ร้านชานมที่เราพูดถึงกัน ชานมบ้านเอง ขอแนะนำเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ร้านชานมบ้านเอง ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบพรีเมียมของทางร้านที่ช่วยสนับสนุนธุรกิจ SME ในประเทศ แพ็กเกจที่ดึงดูดความสนใจของลูกค้า จำหน่ายในราคาที่นักเรียนนักศึกษาสามารถจับต้องได้ สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนชานมบ้านเองนะคะ จะเริ่มต้นอยู่ที่ 35,000 บาท ฟรีค่าธรรมเนียม ฟรีวัตถุดิบและอุปกรณ์ เก็บค่า royalty 1-2% จากยอดขายค่ะ และยังมีโปรโมชั่นส่งเสริมการขายไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นวันเกิดลด 20% และการจัดกิจกรรมลุ้นรับส่วนลดทุกเทศกาลค่ะ มาเมืองย่าแล้วต้องได้ของฝากกับเมนู signature mix ชาค่ะ จะเป็นแก้วดินเผาที่ใส่กับชาผลไม้สดค่ะ จะได้กลิ่นชา แล้วก็กลิ่นของแก้วดินเผาค่ะ รูปแบบแฟรนไชส์ไซส์ S ราคาอยู่ที่ 35,000 บาท เคาน์เตอร์ขนาด 100คูณ60เซนติเมตรค่ะ ขนาดไซส์ M ราคาอยู่ที่ 65,000 บาทค่ะ เป็นชุดซุ้มขนาด 200คูณ150เซนติเมตรพร้อมเก้าอี้หน้าร้านค่ะ ไซส์ L ราคาเพียง 150,000 บาท ชุดซุ้มขนาด 400คูณ250เซนติเมตรพร้อมเก้าอี้และเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ ขั้นตอนการเปิดร้าน 1. เลือกแพ็กเกจและทำเล 2. โอนเงินจองตามแพ็กเกจ 3. นัดหมายวันเรียน 4. พร้อมเปิดร้านได้ทันที ขั้นตอนการสมัครแฟรนไชส์ 1. กรอกแบบฟอร์มการสมัครได้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook ชาบ้านเอง 2. ทางบริษัทจะพิจารณาตามคุณสมบัติที่เหมาะสม 3. ทางบริษัทจะเรียกเข้าสัมภาษณ์และแจ้งผลภายใน 3 วัน 4. ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกให้ส่ง location ทำเลของร้านให้กับทางบริษัท เพื่อพิจารณา 5. เริ่มเปิดสาขาได้ตามวันที่กำหนด สำหรับผู้ที่สนใจร่วมลงทุนสามารถติดต่อได้ที่อีเมลชาบ้านเอง@gmail.com ที่ตั้งบริษัท 119/9 อำเภอเมือง ตำบลในเมือง จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา สนใจติดต่อ 0442871592 ค่ะ